หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกห้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเข้า สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาท ค่าโดยสาร หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม เงินคืนค่าไฟ เงินคืนค่าน้ำ บัตรประชาชนเงินเข้า สองร้อย บาทครับ ในวันนี้ครับ วันที่ หนึ่ง มีนาคม หกห้า มีสิ่งที่เพิ่มเติมครับ ที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ เรื่องแรกนะครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันนี้นะฮะ มีการใส่เงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะ ให้คุณนะครับ โดย สี่ร้อย ห้าร้อย นี่ครับ จะแบ่งเป็น สอง ก้อนนะครับ ก็คือก้อน สองร้อย สามร้อย กับก้อน สองร้อย ต่อเดือนนะครับ ซึ่งในก้อนแรกนี้นะฮะ เป็นก้อนปกติครับ ของเงินบัตรสวัสดิการที่จะได้อยู่แล้ว ส่วนก้อนที่สอง คือก้อนที่ของโครงการที่ชื่อว่าเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สองก้อนนี้มีประโยชน์นะครับผม แล้วก็สรุปมาเป็นยอดเงินให้กับคุณก็คือเป็น สี่ร้อย กับ ห้าร้อย บาทนะครับ ดังนั้นจะดูยังไงว่าคุณได้ สี่ร้อย ห้าร้อย ครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณได้เงินรายได้ต่อปีเนี่ยไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ คุณจะได้ สามร้อย บาทก็คือได้ ห้าร้อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ ก็คือจะได้เป็น สองร้อย บาท ก็คือรวมเป็น สี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับ อ่า นี่ก็คือสิ่งที่คุณจะได้นะครับ ในสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินเข้าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ก็คือคุณจะได้เท่านี้ตามนี้เลย นอกจากคุณจะได้เงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ คุณยังจะได้เงินของค่าโดยสารนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทำไมผมถึงบอก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าอันนี้ไม่ได้ได้เป็นเงินสดนะครับ แต่ได้เป็นการใช้ค่าโดยสารนะครับ โดยจะแบ่งเป็น สาม ก้อนครับ คือรถโดยสารบขสนะครับผม ก็แล้วก็รถไฟนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กรุงเทพนะครับ คุณก็จะมี บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที นะครับ ก็จะได้ตรงนี้นะครับ บขสเนี่ย ห้าร้อย บาท รถไฟก็ ห้าร้อย บาท แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส นะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ ดังนั้น บขส ห้าร้อย รถไฟ ห้าร้อย บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที อีก ห้าร้อย บาทนะครับ รวมกันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งเงินตรงนี้ครับ ก็แล้วแต่คุณจะไปใช้เลยนะฮะ บขส เวลาคุณไปใช้ก็จะหักจาก ห้าร้อย ลดลงไปนะครับ รถไฟไปใช้ก็หักจาก ห้าร้อย ลดลงไป บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ก็จะหักไปนะครับ ส่วน บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ก็คือจะเน้นเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพและก็ปริมณฑลเท่านั้นครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้ตรงส่วนนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะสำหรับหลายท่านที่จะต้องได้เงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตามนี้เลยนะครับ อย่าลืมไปใช้ด้วยนะฮะ จากนั้นครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังได้ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับก๊าซหุงต้มในที่นี้ก็จะได้ เป็น สี่สิบห้า บาทนะฮะไม่ใช่ต่อเดือนนะต่อสามเดือนนะครับก๊าซหุงต้มก็คือแก๊สนะครับก็ได้ลดไป อันนี้ก็คือที่จะได้ต่อมาครับยังจะได้เงินคืนค่าไฟด้วยเงินคืนค่าไฟนะฮะก็จะถ้าเกิดว่าคุณใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ คุณก็จะได้เงินก็คือจะใช้ไฟฟรีเลยนะครับแต่ถ้าใช้เกินก็จะไม่ได้ตรงส่วนนี้นะฮะ ก็คือคุณต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะครับผมสามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนต่อไปได้นะครับอันนี้นะฮะ แล้วก็ค่าน้ำเนี่ย ก็คือ ค่าน้ำประปาหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทส่วนที่เกินหนึ่งร้อย ผู้ถือบัตรก็จะเป็นคนชำระเองนะครับอ่ะตรงนี้ก็คือ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณน้ำประปาเนี่ย ใช้หนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะครับ แต่ว่าไม่เกิน มาไม่เกินสามร้อยสิบห้านะครับ ก็คือจะจะได้ นะครับก็คือพูดง่ายๆจะลดหนึ่งร้อยนะฮะและที่เกินจากหนึ่งร้อยเนี่ยต้องจ่ายเองนะครับอันนี้ง่ายๆเลยสำหรับค่าน้ำนะครับ และก็อันนี้ก็คือเงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้นะครับรวมถึงนะฮะอันนี้จริงๆยังมีกลุ่มหลายกลุ่มนะครับที่เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นแบบตัวคนพิการนะครับก็จะได้รับเบี้ยเบี้ยพิการเนี่ยแปดร้อยบาทด้วยนะครับแล้วก็ เบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนนะครับโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถึงกันยาหกห้าอันนี้ก็คือ เป็นรายละเอียดที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับกลุ่มคนพิการนะครับคน ที่เงินอุดหนุนบุตรอะไรต่างๆนะฮะ วิธีการตรงนั้นเนี่ยไปดูได้หลังวิดีโอนี้ผมมีสรุปเงินที่ได้ทุกโครงการนะครับในเดือนมีนาคมหกห้าเดี๋ยวคุณดูคลิปนี้จบไปดูคลิปนั้นต่อก็ได้นะครับ แล้วก็ หลักๆแล้วนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเงินที่จะได้นะฮะต่อมาครับในเรื่องของบัตรประชาชนนะครับก็เป็นกลุ่มเราชนะ กลุ่มพิเศษนะฮะ เราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าเราชนะ ที่เอาข้อมูลของ โครงการเราชนะเอาเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อที่เอาข้อมูลของโครงการเราชนะมานะครับก็คือพูดง่ายๆคือตอนที่โครงการเราชนะในรอบที่ผ่านมาเนี่ย ใครใช้สิทธิ์โครงการเราชนะผ่านบัตรประชาชนนะครับใครได้ใช้สิทธิ์โครงการเราชนะผ่านบัตรประชาชน ก็จะได้สิทธิ์ไป นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตามนั้นเลยนะครับ นี่ก็คือบัตรประชาชนนะครับผม บัตรประชาชนเนี่ยจะได้เงินเข้านะครับเป็นชื่อโครงการเต็มๆว่าโครงการ เพิ่มกำลังซื้อนะครับสองร้อยบาทนั่นเองนะฮะดังนั้น เมื่อคุณถือบัตรประชาชนคุณเป็นตามเกณฑ์นะครับกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ได้ทุกคนนะครับบัตรประชาชนเนี่ย ได้เฉพาะกลุ่มที่ผมพูดในคลิปนี้เท่านั้นก็คือกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนเท่านั้นถึงจะได้สองร้อยบาทโดยเงินตรงนี้ครับเป็นเงินโครงการเพิ่มกำลังซื้อเหมือนกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อเหมือนกัน เข้าบัญชีธนาคารวันที่หนึ่งนะครับ มีนามันเป็นคือโครงการที่ออกมาพร้อมกับคนละครึ่งนะครับ ก็ให้ตั้งแต่ มกรากุมภาให้ตั้งแต่ กุมภามีนาเมษาสามเดือนนะครับ ก็อันนี้ก็คือให้เดือนที่สองแล้วสองร้อยบาทแล้วจะได้อีกเดือนหนึ่งคือเดือนเมษาอีกเดือนหนึ่งนะครับเงินตรงนี้คุณจะได้นะครับดังนั้นเนี่ยนี่ก็คือสิ่งสำคัญนะครับที่คุณจะได้ในวันที่หนึ่งมีนาคมหกห้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็บัตรประชาชนเงินจะเข้าในวันนี้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปใช้ด้วยนะครับรวมถึงที่ไม่เข้าในวันนี้แต่ว่าเงินคืนค่าน้ำค่าไฟนะครับก็อย่าลืมนะไปใช้กันด้วยนะครับ ไปจ่ายแล้วก็ถ้าเกิดคุณใช้ไม่เกินตามยอดที่ผมบอกเนี่ยคุณจะได้เงินคืนตามยอดที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผ่านมานี้นะฮะ นี่ก็คือข้อมูลครับที่นำมาฝากกันสำหรับข้อมูลในวันนี้ถ้าเกิดมีความคืบหน้าในประเด็นไหนอีกเนี่ยผมจะนำมาฝากทุกท่านเลยนะครับรวมถึงนะครับเดี๋ยวต้องติดตามในทุกๆสัปดาห์นะครับในเดือนนี้เนี่ย ทุกสัปดาห์คอรอมอก็จะมีการประชุมนะครับโดยรายละเอียดเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโครงการอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมผมก็จะนำมาฝากทุกท่านก่อนใครเลยดังนั้นกดติดตามเอาไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเมื่อมีเนื้อหาอะไรใหม่ๆผมจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบก่อนใครวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ